มีวาระพระบาลีที่ปรากฏ ในมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผ้าที่เศร้าหมองมีมลทินจับ ช่างย้อมนำเอาผ้าผืนนั้น ใส่ลงในน้ำย้อมใดๆคือ สีเขียว สีเหลืองสีแดง หรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นของมีสีที่เขาย้อมไม่ดี มีสีมัวหมอง เพราะผ้าเป็นของไม่บริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติก็เป็นอันหวังได้ฉันนั้น ผ้าที่บริสุทธิ์สะอาด ช่างย้อมพึงนำเอาผ้าผืนนั้น ใส่ลงในน้ำย้อมใดๆ คือ สีเขียว สีเหลือง สีแดงหรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นของมีสีที่เขาย้อมดี มีสีสด ข้อนั้นเพราะผ้าเป็นของบริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุคติก็เป็นอันหวังได้ฉันนั้น จิตของมนุษย์นี่แปลกทีเดียวนะจ๊ะ สามารถฝึกให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ได้ แล้วก็พัฒนาสูงขึ้นไปเรื่อยๆได้ จิตดวงนี้เนี่ย จะเศร้าหมองหรือผ่องใส ก็อยู่ที่ตัวของเรา แต่หากเกิดมานะไม่เคยสั่งสมบุญกุศล ไม่เคยนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ใส แถมยังทำบาปอกุศลเป็นอาจิน ใจก็เศร้าหมองไม่ผ่องใส เมื่อหมองก็ต้องไปสู่ทุคติ ตามพุทธพจน์ที่หลวงพ่อ ได้ยกขึ้นมากล่าวข้างต้นนั่นแหละ แต่ถ้าผ่องใสก็ไปสู่สุคติ นี่ก็เป็นกฎแห่งการกระทำ ที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดี ชีวิตเราก็จะได้ไม่ผิดพลาด เป็นกฎสากล ไม่เลือกปฏิบัติ กับเฉพาะชาติใดชาติหนึ่ง แต่มีผลบังคับสรรพสัตว์ทั้งในภพสาม แต่คนส่วนใหญ่ อาจจะยังไม่เข้าใจนะจ๊ะ คือ ว่าเวลาคนใกล้จะตาย โดยทั่วไปจะมีอารมณ์3อย่างเกิดขึ้น ปรากฏเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิจิต ที่จะชักนำไปบังเกิด ในภพภูมิต่างๆคือ อารมณ์ประการแรก เรียกว่ากรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ของกรรมที่ตนเคยกระทำเอาไว้ ซึ่งจะมาปรากฏให้เห็น ในขณะที่กำลังใกล้จะตาย เช่น ถ้าตนเคยฆ่าคนเอาไว้ ภาพที่ตัวเองเคยฆ่าคนก็จะมาปรากฏ เคยทะเลาะเบาะแว้งด่าว่าพ่อแม่เอาไว้ หรือเป็นคนติดเหล้า ดื่มสุราเมรัยเป็นประจำ เคยทำอทินนาทาน ลักขโมย จี้ปล้นคนอื่น เคยประพฤติผิดในกาม นอกใจสามีภรรยา ภาพเหล่านี้ก็จะมาปรากฏให้เห็นชัดเจน อย่างที่ตัวได้ทำไว้ไม่ผิดเพี้ยน แล้วจิตก็จะยึดเอาภาพเหล่านั้นเป็นอารมณ์ กรรมารมณ์นั้น มีผลต่อสภาพใจ ที่จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ถ้าไปทุกขติภูมิ ก็เช่นไปบังเกิดในนรก เกิดเป็นเปรตอสุรกาย หรือเข้าสู่ครรภ์ของสัตว์เดรัจฉาน หากว่าตนเคยทำกุศลกรรมเอาไว้ ในขณะก่อนสิ้นลม ก็จะปรากฏ เป็นมโนภาพที่ดีๆให้เห็นอย่างชัดเจนเหมือนกัน เช่นตนเคยบริจาคทาน เคยทำบุญเลี้ยงพระ ถวายสังฆทานเป็นประจำ เคยสร้างศาลา ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า เคยรักษาศีล ก็จะเห็นเป็นภาพของตัวเอง กำลังกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างแจ่มชัดทีเดียว เมื่อเห็นแล้วก็ทำให้ใจน่ะ ชุ่มชื่น เบิกบานผ่องใส ครั้นแตกกายทำลายขันธ์ลงไป อารมณ์มันดีงามนั้น ก็จะน้อมนำไปสู่สุคติ อารมณ์กรรมเหล่านี้ จะปรากฏให้เห็นเฉพาะคนใกล้ตายเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ถ้ากรรมอารมณ์นั้น ไม่ปรากฏ ให้คนใกล้ตายเห็น ก็จะปรากฏอารมณ์อีกอย่างหนึ่งคือ กรรมนิมิตตารมณ์ ได้แก่ภาพของตัวเรา และอุปกรณ์ของการกระทำในอดีตมาปรากฏให้เห็น เพราะตามธรรมดา ในการประกอบกรรมทุกชนิด ส่วนมากก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือ เช่นจะทำปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ ฆ่าคน ก็ต้องมีดาบมีดปืนเป็นต้น เป็นเครื่องมือ หรือจะทำบุญทำทานก็จะต้องมีไทยธรรม เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ เป็นต้น อุปกรณ์เหล่านี้จะมาปรากฏเป็นกรรมนิมิต ในขณะที่ใกล้จะดับจิต ก็จะมองเห็นเป็นภาพชัดเจนแจ่มใส สุดแต่ว่าใครจะเคยทำชั่ว หรือทำความดีด้วยสิ่งใด ภาพนิมิตเหล่านั้น ก็จะมาปรากฏให้เห็น ให้ระลึกได้ชัดเจน เมื่อจิตยึดหน่วงไว้เป็นอารมณ์ ภาพเหล่านั้น ก็จะมีผลต่อความหมองกับความใสของใจ ถ้าคนนั้นเคยทำบุญใดไว้ ภาพของการทำบุญ และอุปกรณ์ในการทำความดีก็เกิดขึ้น ปรากฏขึ้นมาให้เห็นชัดเจน เช่น เห็นผ้าไตรจีวร เห็นเครื่องสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนที่เคยทำสักการะบูชา เห็นขบวนแห่เริ้วขบวนในการทำ กิจกรรมบุญต่างๆ เห็นโบสถ์วิหาร ที่ตนเคยสร้างเอาไว้ ถ้าไม่ได้ทำบุญกับพระพุทธศาสนา ไปทำนอกเขตบุญ เช่น สร้างโรงพยาบาล ก็เห็นโรงพยาบาล หรือการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ที่ตัวเองมีใจเป็นกุศลได้เคยทำเอาไว้ จิตก็จะยึดเหนี่ยวเอาภาพกรรมนิมิตารมณ์ ที่ปรากฏชัดนั้นเป็นอารมณ์ พอดับชีพลงไป ก็ตรงไปอุบัติในสุคติภูมิ แต่ถ้ากรรมนิมิตารมณ์นี้ไม่ปรากฏ อารมณ์อีกอย่างหนึ่งก็ปรากฏคือ คตินิมิตารมณ์ ได้แก่นิมิตต่างๆ ที่บ่งบอกถึงคติที่ตนจะต้องไปเกิด ปรากฏให้เห็นชัดเจนทางมโนทวาร บางทีก็เป็นภาพที่ตนไม่เคยเห็น ไม่เคยไปมาก่อน แต่บางทีก็เป็นภาพที่ตนเคยเห็นแล้ว ครั้งที่เป็นมนุษย์ เช่น ภาพสัตว์หรือมนุษย์เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราสามารถรู้ได้ เห็นได้ก่อนตาย แต่ต้องอาศัยธรรมจักขุและญาณทัศนะของธรรมกาย ไปตรวจดูบุพกรรม และคติที่ไปว่า สถานที่เราจะไปบังเกิดใหม่นั้นอยู่ที่ไหน แต่ส่วนใหญ่นะไม่รู้หรอกว่าชีวิตหลังความตาย ตายแล้วจะไปที่ไหน จึงจะเห็นเป็นเพียงคตินิมิตารมณ์ คือ ถ้าจะเกิดในมหานรก เมื่อจะขาดใจตายก็เห็นเป็นเปลวไฟ ร้อนละอุ เห็นนายนิรยาบาล รูปร่างน่ากลัว ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถือเครื่องทันทรมาน เช่นมีดค้อนเหล็ก หรือถือหอกเหล็กโตเท่าลำตาล หรือเข้ามาฉุดกระชากลากตัวไป บางทีก็เห็นอีกาปากเหล็กโฉบมาจิกตัว คนที่จวนจะตายเมื่อเห็นภาพอย่างนี้เนี่ย ก็ทำให้เกิดความสะดุ้งกลัว ตัวสั่นทีเดียว ถ้าส่งเสียงได้ในขณะนี้เนี่ย ก็จะร้องโวยวาย ให้คนรอบข้างช่วย แต่ก็ไม่มีใครเห็นภาพด้วย จึงไม่รู้จะช่วยอย่างไร นับว่าเป็นคนป่วยที่ใกล้ตาย ที่น่าสมเพชเวทนายิ่งนัก คตินิมิตอย่างนี้ชี้ว่า บุคคลผู้นั้น ต้องไปตกนรกแน่นอน หากผู้ตายจะไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย จะเห็นคตินิมิตเป็นหุบเขา หรือถ้ำที่มืดมิด บางทีก็มีอาการหิวอยากกินข้าว รู้สึกหิวโหย และกระหายน้ำเป็นกำลัง บางครั้งก็เห็นเป็นน้ำเลือด น้ำหนอง น่ารังเกียจ บางทีก็เห็นเป็นเปรต มีร่างกายใหญ่โต น่าเกลียด น่ากลัว เนื้อตัวสกปรก เลอะเทอะ เปื้อนไปด้วยน้ำเหลือง น้ำหนอง ภาพดังกล่าวนี้เนี่ย ถ้ามาปรากฏในมโนทวารให้เห็นชัดเจน แจ่มใส คตินิมิตนี้ชี้ให้รู้ว่า จะได้ไปเกิดเป็นเปรต หรือไปเป็นอสุรกายก็มี ถ้าจะได้ไปเกิดเป็นเทวบุตร เทพธิดาในสวรรค์ ก็จะเห็นคตินิมิต เป็นทิพยวิมาน เห็นปราสาทราชวังอันสวยสดงดงาม ซึ่งไม่มีในเมืองมนุษย์ บางทีก็เห็นเป็นเทพบุตรเทพธิดา ชาวสวรรค์กำลังพากัน ขับร้อง ฟ้อน ยิ้มแย้มแจ่มใส ประดับกายด้วยอาภรณ์อันประณีตสวยงาม อารมณ์เหล่านี้เนี่ย มาปรากฏเป็นภาพ เห็นชัดเจนทางมโนทวาร ทำให้ผู้จะถึงการกริยาตายไปนั้น มีจิตยินดีเพลิดเพลิน บางทีก็เห็นราชรถมารับ เกิดความสมนัตยินดี มีใจผ่องใส ถ้าสังเกตดูใบหน้าของคนใกล้จะตายก็จะยิ้มยิ้ม เป็นยิ้มสุดท้ายที่งดงาม จากไปด้วยอาการสงบ ไปสู่สุคติภพอย่างแน่นอน แต่บางทีมีนิมิตมาปรากฏหลายอย่าง เพราะบางคนเคยทำทั้งบุญและบาป บุญก็ทำ กรรมก็สร้าง วัดก็เข้า เหล้าก็กิน ทำดีทำชั่วปะปนกันไว้ ตามประสาคนมีกิเลส ถึงคราวตาย บางทีก็ให้เห็นเป็นนิมิต ปรากฏหลายอย่าง ทั้งนิมิตข้างฝ่ายทุคติ และฝ่ายสุคติ เมื่อเป็นเช่นนี้ นิมิตที่ปรากฏทีหลังจะมีกำลังกว่า จิตของผู้ตายจะยึดหน่วงเอาเป็นอารมณ์ แล้วก็ดูดเอากายมนุษย์ละเอียดไปสู่สุคติภพ เพราะฉะนั้น เฮือกสุดท้ายของชีวิต จะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่ที่ใจหมอง หรือใส นี่แหละจ้ะ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้ หลวงพ่อถึงได้ตอกย้ำ ให้มันสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆแล้วก็ทำใจให้ใสๆเข้าไว้ เพราะใจผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นที่ไป ไม่อยากให้ใครต้องพลัดไปตกในอบายภูมิ อยากให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์กันทุกคน ดังนั้น ให้ลูกๆตั้งใจ สั่งสมบุญ แล้วก็นั่งธรรมะทุกวัน จนกว่าเราจะเข้าถึงพระธรรมกาย ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต